ครับอันนี้ระบบวางท่อน้ำทิ้งน้ำเสีย อันนี้หัวส้วม อ่าระบบอ่าส้วมซึมแบบนี้ดีบ่เต็มง่ายเพราะว่าพื้นที่บ่งเฮ็ดบ้านนี่สูง อ่าบ่เต็มสี่ปีก็บ่เต็มเด้อ อันนี้น้ำทิ้ง สิมีบ่อน้ำใสแล้วก็บ่อเกอะอ่าสองบ่อบ่บ่อเอาร่วมกัน เอาคนละบ่อ ถ้าร่วมกันมันสิมีกลิ่นขึ้นอ่าให้มัน อ่าซึม ของไผของมัน ระบบนี้นะ อ่า อีกท่อหนึ่งน้ำทิ้งของห้องอาบน้ำ อีกอันนึงของห้องส้วม อ่าของห้องส้วม ตรงนี้ อ่าเฮ็ดไว้สองท่อ อ่าใส่ท่อสองนิ้ว อ่าระยะประมาณเมตรหนึ่งท่อสองนิ้วว่ามีปัญหา อันนี้สี่นิ้ว ระบบส้วม ระบบส้วมซึมสี่นิ้ว เอ่อผู้เฮ็ดก็สร้างขี้กระทั่งคือเก่าพุ่นล่ะ พุ่น เอ่อเทิงต่อยดังเจ้าของ <laughs> เทิงต่อยดังเจ้าของเทิงท่ากาว <laughs> พุ่นเลียดเอาเลียดเอา ติดดังกันนะ <laughs> เลียดเอาดังพร้อม เมา ถือกินซื่อๆก็ปวดหัวแล้วเด้อกาวนี่ เว้าม่วนซื่อๆดอกเว้าหยอกเล่า เบิ่งเล่าต่อหุ่นเล่ามัดไว้ อันนี้ บ่อนี่เป็นบ่อบ่อส้วม อ่าลึกสี่ท่อน สิบ่มีปัญหาเลยลึกสี่ท่อนซุมนี้ดีเพราะพื้นที่สูงเรามันสิซึม เราเต็มซ่า สองปีก็บ่เต็ม อ่าอันนั้นบ่อน้ำใสเวลาอาบน้ำหรือชักล้างในอีหยังนี่ก็ลงในหัน อ่าในหันกับบ่เต็มง่ายก็สิเป็นระบบซึม อ่าระบบซึม ระบบนี้ดีต้องเฮ็ดสองถัง อ่าน้ำทิ้งบ่ให้เอามาร่วมในของบ่อเกิดเพราะว่ามันสิมีกลิ่นขึ้นในห้องน้ำ อ่าแยกแยกถังเอา ระบบนี้แน่นอน อ่าเฮ็ดมาหลายหม่องบ่มีปัญหา บ้านสร้างก็เฮ็ดแบบนี้แหละสี่ปีก็บ่ได้สูบเที่ยนึง